เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Second Piece ครับ และตอนนี้ก็มีอัปเดตที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมเป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับ Song Jin Woo นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้มีน้องคนหนึ่ง donate ของมาให้นะ น้องโฮชิโนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่ donate มาให้ น้องเขา donate ของที่โหดที่สุดในเกมนะตอนนี้ทุกคนโมนาดมัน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 พอใช้ได้อะพี่ไม่พอใจวะ พี่ต้องการ สุดโหดอะ ที่ไม่ใช่พอใช้ได้ แต่คือสุดโหดเฮ้ย ให้เลยเหรอ เดี๋ยว ถามจริงครับ อันนี้ให้เลยเหรอ เดี๋ยวนะเฮ้ย ขอบคุณครับมันอยู่ในราคา สองพัน กว่า Robux อะน้องเขา donate มาให้ เขาบอกว่าได้มาจาก giveaway ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ donate มาให้นะทุกคนมันน่าจะสุดโหดเลยนะครับผมกดใช้เลยฮึบ yes โอ้ย โอ้ย system system you level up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  อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันให้เราไป defeat อะไรไม่รู้ทุกคนเห็นปะมันมี quest ขึ้นครับ เปลี่ยนอาชีพนะ เอ่อ ผมกดใช้ดาบ เอ๊ะ มันไม่มีดาบเหรอ คือมันยังไงวะ ไอ้น้องโฮชิโนะ
Eighty minutes later.
ไอ้นี่ปะพี่ต้องลง raid นี่ปะคิมสัน โอ้ย เราต้องกำจัด Red Commander อีกริดโดยการลง raid คิมสัน คือมันไม่ค่อยมีคนถามชื่อพี่อ่ะ พี่ก็ไม่ได้บอกแล้วว่าพี่ชื่อเอสแต่จริงๆพี่ชื่อเอสนะครับ อ้าว ไหน lady มาดีหุย ไอสัตว์ เดี๋ยว ก่อนที่จะมาดีเอ้ย up stat ไม่ได้โอ้โหพี่ไม่มีเลือดชิปหายแล้วทุกคน พี่สามารถที่จะยืนเฉยๆได้ไหม เพราะว่าเลือดพี่ไม่มีครับ เลือดไม่มีอ่ะ อ้าว <laughs> ขออนุญาตยืนลังท้ายแล้วก็เปิด ฮาคิสังเกตโดยการกดตัวที โอ้โห ลืมอัพเลือดไปเลยเฮ้ยทุกคน ready ready มีใครยังไม่มามันกด ready ได้ไหม
終わりだ。領域展開。
โยฮิเทนไค เฮ้ย โอเคอู้นึกว่าตายแล้วตายเลยไอสัตว์ ตกใจ
バカが。
พี่ตกใจพี่นึกว่าพี่ตายแล้วตายเลยโอเค ตายได้กี่ครั้งไม่รู้นะแต่พยายามอย่าตายกันนะครับหมายถึงพี่เนี่ยอย่าตาย โหใจหายใจเต้น
バカが。バカ。
เฮ้ยอะ บากา เฮ้ย โอเคอุ้ยได้ dagger มาด้วยว่ะทุกคนแล้วก็ได้เอ่อ raid photo อุ้ยอุ้ย up rank เลยโอ้ยสุดโหดตอนนี้พี่คือ hunter level เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ครับ อ้าวหุ้ยปลดล็อก skill ทุกคนมีอยู่เอ่อไม่รู้กี่ skill นะ เฮ้ย สุดโหด อ้าว โอ้ยได้ dagger มาด้วยว่ะ โอ้ย ปลุกทหารเหรอ อุ้ย ใครอีกิตเอ้ยทุกคนดูนี่ดิผมสามารถที่จะเอาเจ้าเผ่าตัวนี้นะครับผมมาลงดันแบบที่เราไม่ต้องตีก็ได้นะเราจะเปลี่ยนให้มอนของเราเป็นเอกซีฟทั้งหมดนะครับผมเน้นโจมตีแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะ คือแบบ มันโหดมากๆอ่ะสำหรับเจ้า Shadow Monarch ตัวเนี้ยโคตรโหดเลยครับดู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  คือดันเนี้ยถ้าไปลงเองนะครับผมหรือไปลงกับเพื่อนมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานแบบพอสมควรนะแต่อันนี้เราปล่อยให้มอนเราไปตีแบบสบายบือสะดือโบอ่ะ เดี๋ยวผมเร่งเวลาให้ทุกคนดูแล้วกัน อืม ใช้เวลาไปประมาณสองนาทีในการลง raid ครับลงโคตรไวแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปคลิกมงคลิกเมาส์ปล่อยให้ลูกน้องตีสบายบือสะดือโบ ซึ่งหลังจากที่ผมลองเล่นมาสักพักนะทุกคนเจ้า Song Jin Woo คือ ability ไม่นับว่าเป็น ability กันคือเผ่าที่โหดที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วครับโคตรโหดหลังจากที่ได้เจ้าเผ่าตัวนี้มาผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมถึงพูดว่าเผ่านะครับผมเจ้า Shadow Monarch ทุกคนไม่ใช่ทั้งอาวุธหรือว่าไม่ใช่ทั้ง ability นะครับผมมันเป็นในส่วนของเผ่านี่อ่าเผ่า The Monarch of Shadow ครับอ่า คือเราสามารถที่จะใช้ดาบหรือว่าใช้ ability พร้อมกับเจ้า Song Jin Woo ตัวนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเจ้า Song Jin Woo ตัวนี้เขาบอกว่ามันมีกันด้วยกันอยู่สองสายนะครับผมสายแรกจะเป็นสายที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับผม The Shadow of Monarch แล้วก็สายที่สองจะเป็นสาย Necromancer แต่สาย Necromancer มันจะกากกว่าสายที่เราใช้อยู่ณตอนนี้นะครับผมซึ่งสายที่เราใช้ณตอนนี้เราต้องไปตีส่วนในส่วนของเจ้าไอเนี่ยอีกิตอะหลังจากที่เราได้ของมาใช่ไหมได้พวก ability เราก็ไปตีอีกิตนะครับผมเราก็จะเปลี่ยนเป็นมาสายนี้เลยเปลี่ยนสายมาเป็นตัวนี้เลยเออต้องพูดอย่างนี้แล้วก็มันจะมีปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับผมนั่นก็คือตัว N อ่าตัว N ตัวนี้นะครับผมเราจะสามารถดูได้ว่าใน storage ของเราเนี่ยมีเงาอะไรที่เราสกัดมาบ้างนะที่ผมใช้นะตัวนี้ก็จะมีแบมบี้นะครับผมอีกิตแล้วก็สลาคิเพมปาจิแล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้าซูคุนะนะครับผมกากสุดจะเป็นซูคุนะเก่งสุดน่าจะเป็นในส่วนของแบมบี้นะทุกคนดูเลือดของแบมบี้ครับเก้าสิบสองล้านทุกคนเลือดของเทพเงาเอ้ยไม่ใช่เทพเงาอีกิตเก้าสิบล้านแต่เลเวลมันเยอะกว่าเจ้าแบมบี้อยู่ประมาณสามร้อยกว่าเลเวลอะเออซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอีกิตหรือว่าแบมบี้โหดกว่ากันนะครับผมแต่แบมบี้เลือดเยอะกว่านะแล้วก็ในส่วนของตัว N เนี่ยทุกคนจะมี skill มาให้เราดูด้วยนะครับผมจะมีอยู่สาม skill นะอันแรกครับจะเป็น Shadow Summoning นะครับผมก็คือ Activate Get ถุย Activate Skill ที่เราใช้อยู่นะตอนนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะรีตัวไปก่อนเพราะว่ามันลบเงาง่ายดี มันก็จะมีช่อง skill เพิ่มขึ้นมานะครับผม Shadow Summoning ก็ Summon มาเลย อ่าแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเงาที่เราสกัดมานะแล้วก็อันที่สองจะเป็น Shadow Extraction ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็จะเป็น Shadow Storage นะครับผมทั้งสองนี้จะเป็นในส่วนของ Passive Skill นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของร้านค้าสำหรับ Song Jin Woo ด้วยนะทุกคนมันจะใช้เหรียญ G ในการซื้อซึ่งเหรียญ G ไม่รู้หามาได้ยังไงนะก็ G นี่มันค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะ ฮาคิสีรีสีฮาคิอะทุกคนใช้ ห้าหมื่น กว่า G อะเออค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะครับแล้วก็ในการสกัดเงาเนี่ยเราสามารถที่จะสกัดเงาได้ทุก ทุกตัวเลยอะ่ะอืมเนี่ยเห็นไหมผมตีอาลองมันก็จะสามารถที่จะสกัดได้แต่ อัตราในการที่จะสกัดเจ้าบอสเนี่ยมันจะอยู่ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเป็น เอ็น พี ซี ทั่วไปก็สามารถที่จะสกัดได้เลยนะแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ไปสกัดพวก เอ็น พี ซี ทั่วไปนะครับผมถ้าจะสกัดจริงๆไปสกัดจากบอสแล้วก็เราต้องทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมต้องทำ damage คนเดียวเท่านั้นนะถึงจะสามารถสกัดเงาได้โอเคเดี๋ยวผมจะไปสกัดเจ้า อีกิจให้ดูเฮ้ย ผมสกัดอีกิจไม่ได้อะเพราะว่าเหรียญ raid ของผมมีไม่พอ จบแล้ว โอเค มีประตูเกิดมาพอดีเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่าเป็นประตูของอีกิจหรือเปล่าไหนวะ โอ้ไม่ใช่ครับเป็น raid กากๆนะงั้นก็เราสามารถที่จะเสกบอสได้ป่าวะ โอเคมีของเสกบอสอยู่ครับงั้นก็ไปเสกบอสกันเลย อืมบอสที่เราจะเสกจะเป็นบอสของโชโกะนะครับผมเจ้าบอสที่เสกจากตรงนี้ทุกคนมันจะไม่ค่อยโหดเท่ากับบอสที่อยู่ใน dungeon เท่าไหร่นะแนะนำให้ไปสกัดเงาจากบอสที่อยู่ใน dungeon นะผมก็จะเรียกมาเลยครับอ่ามันจะมีคำสั่งอยู่หลายคำสั่งอยู่นะครับผมจะมีในส่วนของ Aggressive Stay หรือว่า Defense นะครับผมตอนนี้เราเรียกเงามาใช่ไหมเงามันจะอยู่ในโหมดของ Defense ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโหมด Aggressive ครับ เปลี่ยนเป็นโหมด Aggressive ให้หมดเลยเจ้าโหมด Aggressive เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูวิ่งไปตีแบบอัตโนมัติเลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดคลิกนะแค่เราวิ่งไปใกล้ๆมอน นี่เห็นไหมมันก็จะวิ่งไปตีให้เราแบบ อัตโนมัติเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมฉะนั้นผมจะเปิดโหมด Aggressive ไว้ตลอดเวลานะ แล้วเราก็สกัดครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะมีโอกาสสามทับสามนะครับผมที่จะ fail แต่ผมจะไม่สกัดต่อเดี๋ยวมันจะเปลืองช่องของเราซึ่งเจ้าเงาตัวนี้จะมีในส่วนของระบบเลเวลด้วยทุกคนเลเวล ห้าพัน เลือดอยู่ที่เก้าสิบกว่าล้านใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเงาเป็นเลเวลหนึ่งให้ดูกดตรง Shadow Storage กด Equip ก่อน อ่ะ Equip ไม่ได้เราต้องเก็บเงาของเราไปก่อนเราถึงจะสามารถ Equip ได้นะครับผมหรือว่า Unequip นะ ผมก็รีเลยเพราะว่ามันง่ายดีกด N ขึ้นมา Shadow Storage ถ้าเราจะเอ่อปลดในส่วนของ Sukuna ปลดทิ้งแล้วก็ไปใส่ของเอ่อ Shadow Infin- Infinity ไม่ใช่ Infinity Shadow Infantry ปึ๊บอ่า เอ้ยไม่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 เราต้องเอาเลเวลหนึ่งเหรอ เราต้องเอาเลเวลน้อยๆนี่ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมแบมบี้เลเวลหนึ่งอ่าก็กดมาเลยแล้วเราก็กดเรียกเงาของเรามาบึ๊บ เจ้าแบมบี้เลเวลหนึ่งนะครับผมเลือดจะอยู่ที่ สองหมื่น เท่านั้นนะเลือดน้อยมากๆเราต้องไปให้มันตีในส่วนของมอนหรือว่าตีบอสนะครับผมแต่ที่ผมจะปล่อย เอ เอฟ เค ตีก็จะเป็นในส่วนของเกาะเนี้ยอืม แล้วเราก็เรียกแบมบี้มา Aggressive นี่มันก็จะฆ่ามอนให้กับเราเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับผมแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของเลเวลของมันเองนะซึ่งหมดหรือยังวะทุกคน <laughs> หมดหรือยังสำหรับเจ้า Song Jin Woo ตัวนี้คือแบบมันเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยอ่ะคือผมจะไม่เอ่อไม่รีวิวอะไรไปให้มากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าผมรู้ระบบของมันเพียงเท่านี้เท่านั้นนะ แล้วก็ผมเพิ่งได้ดาบเจ้าจูฮาบาสมาในส่วนของ stream ที่แล้วเองอะ่ะคือลงดันไปประมาณสามรอบก็ได้ดาบมาเลยนะครับผมอ่า อ่ะทุกคนก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผมเพราะว่าข้อมูลที่รู้มันน้อยนิดเหลือเกิน อันนี้มันเป็นในส่วนของอัปเดต test เท่านั้นนะครับผมในอนาคตมันอาจจะเพิ่มในส่วนของ skill หรือว่าทำให้ Shadow Monarch โหดกว่านี้มากยิ่งขึ้นนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ถ้าในอนาคตมีอัปเดตเข้ามาผมก็จะมาพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะจากกันไปนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่เคยเล่น map Second Piece นะครับผมคลิปนี้ผมขอ สองร้อยห้าสิบ ไลค์ผมจะแจกเป็นในส่วนของดาบ Song Jin Woo ทั้งหมด ห้า เล่มมันวาร์ปมาพอดี ผมจะแจกเป็นดาบ Song Jin Woo ทั้งหมด ห้า เล่มนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ซึ่งจะแจกใน Discord ของผมนะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ถ้าชอบถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับเจอกันครับบ๊ายบายขออนุญาตไปฟาร์มต่อกันก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าติดลมบนเหลือเกินหลังจากที่ได้ของโหดมา